สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ชาวกัมพูชาเริ่มตั้งคำถาม ว่าตอนนี้พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ หลังจากที่ได้เห็นไทยโชว์การแสดงโขนตอนสะกดทัพ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร แล้วกัมพูชาพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปชมกันที่คลิปนี้กันได้เลยครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศข้างบ้านอย่างกัมพูชา ในประเด็นการแสดงโขนพระราชทานตอนสะกดทัพ ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยมีเพจเพจหนึ่งนะครับของทางกัมพูชา ก็ได้มีการลงรูปภาพการแสดงโขนตอนสะกดทัพของประเทศไทยนะครับ พร้อมกับข้อความว่า ประเทศไทยก้าวหน้าไปอีกขั้นในสาขาศิลปะ ในขณะที่พวกเรายังคงโต้เถียงกัน และลดเกรดศิลปะบรรพบุรุษของเราลง ในขณะที่พวกเรากำลังพูดถึงไดโนเสาร์บนกำแพง กำแพงหิน เหตุการณ์สิ่งนี้มันมีประโยชน์อะไรกับการท่องเที่ยวบ้าง ฝรั่งมาเที่ยวที่กัมพูชา พวกเขาอยากรู้เรื่องของพวกเรามากกว่าลูกหลานของเจ้าของประเทศซะอีก พวกเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงบางอย่าง ในมุมของฉัน ไม่ว่าจะเป็นแมวขาวหรือว่าแมวดำ ตราบใดที่มันจับหนูได้ มันก็ดีทั้งนั้นแหละ ก็เป็นข้อความจากเพจเพจหนึ่งของทางกัมพูชานะครับ ซึ่งสำหรับใจความในตอนท้ายที่เขาบอกว่าเป็นแมวดำตราบใดที่จับหนูได้มันก็ดีทั้งนั้น ซึ่งน่าจะหมายความว่าการนำเอาสิ่งต่างๆมาต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยวนั่นเอง และในส่วนของเรื่องไดโนเสาร์นะครับ ก็เป็นประเด็นที่ในกัมพูชามีการพูดถึงกันอยู่ ในขณะนี้โดยการค้นพบรูปแกะสลักที่มีรูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์ ซึ่งชาวกัมพูชาเองก็มีการถกเถียงกันว่าสิ่งนี้มันคืออะไร ซึ่งในประเด็นต่างๆนะครับที่ชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น นอกเหนือจากความคิดเห็นที่เราคุ้นเคยกันมาก เช่น คนไทยนำเอาของที่ขโมยกัมพูชาไป กลับมาโชว์ให้คนกัมพูชาดูเอง แต่ว่าก็ยังมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับ ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า ตอนนี้กัมพูชากำลังทำอะไรกันอยู่ ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆ ในขณะที่บางส่วนของความคิดเห็นนะครับ ก็แสดงความท้อแท้แล้ว ก็มีการตัดพ้อเพื่อนร่วมชาติด้วย เดี๋ยวเราไปดูการแสดงโขนตอนสะกดทัพกันก่อนนะครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วเรามาฟังคอมเมนต์จากชาวกัมพูชานะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร โดยชาวกัมพูชาคนแรกนะครับเขาได้บอกว่าประเทศไทยพยายามอย่างหนักที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของพวกเขา ซึ่งมันแตกต่างจากพวกเราเป็นอย่างมาก ที่มานั่งทะเลาะกันเรื่องบางเรื่อง จะเป็นของจริงหรือว่าไม่จริง แต่ว่าคนไทยก็รู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อพวกเขา พวกเขาก็ลงมือทำแล้วก็ทำมันให้มากขึ้น ซึ่งคิดว่าอันไหนจะได้กำไรมันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าอันไหนจริงหรือว่าไม่จริง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า พวกเขาเป็นขโมย พวกเขาเห็นพวกเราปล่อยปละละเลย พวกเขาจึงเอามันไปเป็นของพวกเขา ฉันเลยรู้สึกเสียใจ ถ้าเจ้าของมัวยุ่งแต่อยู่กับเรื่องไร้สาระ นี่มันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพวกเรา มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชาวกัมพูชาเขาบอกว่า พวกคุณต้องรู้ว่าในสมัยโบราณ ไม่ใช่แค่คนเขมรเท่านั้น ที่รู้จักภาษาเขมร หลายชาติก็สามารถฟังและอ่านภาษาเขมรได้ หลายครั้งก็มีคนปฏิเสธความยิ่งใหญ่ของเขมร ที่สามารถสร้างนครวัดได้ และบางครั้งหลายคนก็แสดงความคิดเห็นอย่างไม่ถูกต้อง ต่อมานะครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องวัตถุโบราณที่มีรูปร่างคล้ายกับไดโนเสาร์นะครับ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นออกว่า ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมานั่งเถียงกันกับเรื่องไดโนเสาร์ ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับทางแอดมินเพจก็เลยเข้ามาตอบกลับ หรือเขาบอกว่า ในความคิดเห็นของฉันนะ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม ฉันก็คิดว่ามันควรจะต้องสนับสนุนกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงบ้าง หรือว่าเป็นเรื่องเท็จบ้าง ก็ควรจะต้องลงมือทำมันออกมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ โดยชาวกัมพูชาคนนี้เขาก็ได้บอกว่า ประเทศไทยไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็ใช้รากฐานวัฒนธรรมของเขมรเราอยู่ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ โดยชาวกัมพูชาคนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาตัดพ้อเล็กน้อย เขาบอกว่า แอดมิน วันนั้นฉันไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์ มีแต่คนกดหัวเราะ ตอนนี้ฉันพูดอะไรแทบไม่ออกเลย ไม่ว่าใครสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ แต่พอถึงเวลาที่ต้องใช้ พวกเขาก็กลับพูด พูดถึงมัน นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า กัมพูชาไม่รู้จักดูแลสิ่งที่มีคุณค่า ที่เรามี และไม่เคยปกป้องสิ่งที่มีค่า เรากำลังเดินหน้าไปสู่การล่มสลาย การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองโดยไม่สนใจว่าเราได้สูญเสียอะไรไปในอดีต ทุกคนสนใจแต่การกินเหล้าเที่ยวเมืองนอก และก็สนับสนุนครอบครัวของตัวเอง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าดีก็บอกว่าดี อย่างน้อยก็อย่าน้อยใจกันไปนักเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้การศึกษาทางด้านศิลปะแก่นักเรียน มันจะไม่ดีแน่ ถ้าพวกเราปล่อยให้เขาโง่ ต่อมานะครับจะเป็นมุมมองสุดท้ายของชาวกัมพูชานะครับ โดยชาวกัมพูชาคนนี้นะครับ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เข้าไปอ่านเพจไทยได้สามวันแล้ว รู้สึกว่าความรู้สึกยังจำกัดอยู่ แถมพวกเขายังบอกอีกว่าโดนก๊อปปี้ แล้วทำไมถึงไม่ฟ้องล่ะ ถ้าเป็นของกัมพูชาจริง ทำไมไม่ลงทะเบียนล่ะ ฉันคิดว่าภาคประชาชนและรัฐบาล ควรจะต้องมีการจับมือกัน อยากให้กระทรวงทำงานให้เร็วกว่านี้ ฉันขอโทษที่เขียนอะไรที่ไม่เหมาะสม ฉันแค่รู้สึกเจ็บปวดเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอมเมนต์จากชาวไทยเล็กน้อยกันบ้างนะครับ โดยชาวไทยท่านนี้นะครับ เขาก็มาแสดงความคิดเห็นว่า เรายอมรับว่าโขนของเราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ชาวอินเดียไม่เคยกล่าวหาว่าเราเป็นขโมย แต่กลับชื่นชมและขอบคุณที่ช่วยอนุรักษ์และทำให้มันดีขึ้น ผมจึงสงสัยว่าเขมรคุณมีปัญหาอะไร หากคุณไม่มีปัญญาที่จะสืบสานสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้ ก็จงอยู่อย่างเจียมตัว จะโวยวายให้อายชาวโลกทำไม และแนะนำด้วยว่าความหวังดี เพราะคนส่วนใหญ่ของคุณอาจไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่พวกคุณประพฤติอยู่ก็ได้ ชาวไทยท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยเราก้าวตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ว่าไทยก็ไม่ได้ทิ้งวัฒนธรรมของไทยเอง ไทยเรารับเอาทุกวัฒนธรรม แต่ก็นำมาปรับให้เข้ากับไทยเราเอง ต่อมานะครับจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ โดยชาวไทยท่านนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ยาวมากนะครับ โดยเขาได้บอกว่า ผมจะตอบให้ว่าทำไมไทยถึงพัฒนาและยังคงรักษาวัฒนธรรมได้จนถึงปัจจุบัน ใครจะด่าผมก็ช่าง แต่สำหรับผมจากการคิดและวัยวุฒิที่มากขึ้น เห็นว่ามันจริงแท้ก็คือ หนึ่ง ไทยไม่กลายเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเขมร เนื่องจากคอมมิวนิสต์จะมีความเชื่อเรื่องความเท่าเทียมมาก และวัฒนธรรมต่างๆ มันทำให้สังคมล้าสมัย ครอบครองประเทศได้มีการทำลายวัฒนธรรมจีนไปมาก เช่น งิ้ว หรือในช่วงเขมรแดงได้จับกลุ่มพวกปัญญาชนมาประหาร ทำให้ความรู้หยุดชะงักลง ในระยะเวลาหนึ่ง สอง ประเทศไทยยังมีกษัตริย์ที่เป็นพระราชูปถัมภ์ พูดง่ายๆก็คือยังคงสนับสนุนวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆเรื่อยมา จะเห็นได้จากในคลิปที่พระพันปีหลวงเป็นผู้อุปถัมภ์ให้มีการพัฒนาต่อยอดให้เทียบเท่าละครเวทีแบบชาวฝรั่ง เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ